วันที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด องค์การบริหารส่วนจังหวัดระนอง ร่วมบูรณาการงานกับสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดระนอง จัดโครงการส่งเสริมและพัฒนาอาชีพด้านการเกษตรให้กับประชาชน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รุ่นที่ สอง ณ อาคารอเนกประสงค์ องค์การบริหารส่วนจังหวัดระนอง หมู่ที่ ห้า พุตาโรย ตำบลบางแก้ว อำเภอละอุ่น จังหวัดระนอง โดยมีนายธนากร บริสุทธิญาณี นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดระนอง เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการ และนายชยพล รัตนวิสุทธิกุล นายอำเภอละอุ่น ร่วมเป็นเกียรติในการกล่าวต้อนรับและพบปะพี่น้องเกษตรกรพร้อมทั้งนายวรสิงห์ คชสิงห์ รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดระนอง นางสาวธีรดา แซ่เตียว เกษตรอำเภอละอุ่น นายสุชีพ พัฒน์ทอง ประธานสภาเกษตรกรจังหวัดระนอง นายนิยมพึ่งแย้ม รองประธานสภาเกษตรกรจังหวัดระนองคนที่สอง และสมาชิกสภาเกษตรกรจังหวัดระนอง นางสาวบุษรากรถิ่นประคอง หัวหน้าสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดระนองและพนักงาน พร้อมด้วยแขกผู้มีเกียรติและเกษตรกรผู้ปลูกทุเรียนชาวอำเภอละอุ่นจังหวัดระนอง โดยมีกลุ่มเป้าหมายในการเข้าร่วมโครงการในครั้งนี้ เจ็ดสิบ ราย ปัจจุบันพื้นที่ปลูกทุเรียนในจังหวัดระนองทั้งหมด สี่หมื่นหกพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบหก ไร่ ซึ่งในอำเภอละอุ่นถือได้ว่าเป็นพื้นที่ที่มีการปลูกทุเรียนเป็นอันดับสองของจังหวัดระนอง มีพื้นที่ปลูก หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ไร่ เกษตรกรส่วนใหญ่ของจังหวัดระนองประกอบอาชีพด้านเกษตรกรรม ด้วยวิถีการดำรงชีวิตในปัจจุบันของประชาชนที่เปลี่ยนแปลงไป มีการนำเทคโนโลยีมาร่วมใช้ในการดำเนินกิจกรรมด้านการเกษตร จึงมีความจำเป็นต้องเพิ่มประสิทธิภาพทางการเกษตร และรายได้ของประชาชนเกษตรกรแบบครัวเรือนให้มากขึ้นจึงมีความสำคัญในการส่งเสริมให้เกษตรกรมีช่องทางการจำหน่ายเพิ่มขึ้น และเพิ่มโอกาสในการกระจายสินค้าสู่ตลาด ซึ่งในขณะนี้เกษตรกรผู้ปลูกทุเรียนได้ประสบปัญหาการปลูกทุเรียนไม่ได้มาตรฐานการส่งออกสู่ตลาด โดยการจัดโครงการดังกล่าว เพื่อที่จะแก้ไขปัญหาเกษตรกรผู้ปลูกทุเรียนที่ประสบปัญหาด้านคุณภาพทุเรียนไม่ได้มาตรฐาน และเป็นการส่งเสริมการพัฒนาความรู้ความเชี่ยวชาญในการประกอบอาชีพด้านการเกษตรให้แก่เกษตรกรและประชาชนในจังหวัดระนอง โดยมีการจัดโครงการอบรมให้ความรู้แก่เกษตรกรผู้ปลูกทุเรียนดังนี้ การผลิตทุเรียนคุณภาพ วิธีการเตรียมต้นทุเรียนเพื่อให้ได้ผลผลิตที่ดี ระบบการจัดการน้ำในสวนทุเรียน และการบำรุงรักษาดิน การสร้างเครือข่ายของผู้ปลูกทุเรียนอำเภอละอุ่น การอบรมในครั้งนี้มีการจัดให้ลงพื้นที่สวนทุเรียนในการเรียนรู้การแก้ไขปัญหาโรคและปัญหาทุเรียนร่วง การจัดโครงการในครั้งนี้ได้ประสบผลสำเร็จตามวัตถุประสงค์ทุกประการ เกษตรกรผู้ปลูกทุเรียน ประชาชนในจังหวัดระนอง หรือเกษตรกรผู้ปลูกทุเรียนอำเภอละอุ่นจังหวัดระนอง ได้นำองค์ความรู้ที่ได้ในการอบรมมาพัฒนาสวนทุเรียนของตนเองให้มีคุณภาพมากยิ่งขึ้นต่อไป